วันนี้เราจะไปแกล้งเด็กกันทุกคน ไม่ต้องห่วงน้องเขายังไม่รู้ว่าเรามา
วางแผนกันไว้แล้ว
ของแผนไปแล้วไอ้สามพนอนี่สองดิสองพนอนี่ผู้ร่วมบาปไปกับเรา
หนูไม่รู้ หนูไม่เกี่ยว
ถึงเราจะเป็นคอสเพลย์แต่เราก็กลัวโควิดนะทุกคนอย่าลืมใส่แมสด้วยนะ ระวังยิงแย่งไง
เออว่ะ หนูลืมเลย
ถ้าจะพกกระเป๋าใหญ่ๆมา
แย่งอะไรวะกระพวนเหรอ
ไม่ไม่ถุงพวกถุงพลาสติกอะลิงจะแย่ง
แล้วเราจะไปลงเราจะไปเดินทางไหน
สักทางนึงลงไหนได้ก็ลงแล้วแหละ
รถมานั่งกันชิวมาก
คือกว่าจะเดินถึงบ้านไนท์เนี่ยมันก็ช่างไกลจริงๆแล้วทุกคน มันไกลมากๆเลยอะ
ไม่ได้ มันไม่ใช่เรียนเล่นนั่นเว้ย อยู่ควรเอา นั้นไปเรียนด้วยเว้ย แบบผีเสื้อคันหนึ่งหาบุกผา
โย ลองกับพี่ไหมพี่หา
เอาเด็ก
พี่หาไอ้นี่ไม่ได้ว่ะจังหวะไม่ได้อ่ะ
สงสารตัวเองว่ะ ปกติเนี่ยเขาจะนอนบนตักใช่ป่ะ
แต่ไอ้นี่ได้
แต่กูต้องมานอนข้างล่าง
เอาคนไหน
ดู
เดี๋ยวชีโร่เนเน่จัง
แล้วว่าจะไปซื้อโดนัทมาด้วยเป็นพ็อปอะ
ซื้อมาทำไมอะเราอะ
โอ้โหเหนียวเหนียว
สองชั่วโมงกับการแต่งหน้าของน้องไนท์นะคะ
สงสาร
จะได้ไปกันสักทีแล้ว
สองชั่วโมงมึงแต่งหน้าสองชั่วโมงเหรอเขาไม่ได้ดู
เรานอนรอเธออยู่
มันแต่งแล้วมันเละไง มันก็เลยต้องเริ่มแต่งใหม่
เดี๋ยวสั่งพาเราเรียนไปเลย เพิ่งซื้อใหม่ด้วย
พี่ไปเซอร์ไพรส์
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าการผจญภัยของเนเน่และรองเท้าเคลือบทองของโทโดนะฮะ รองเท้าเคลือบทอง
บ้านข้างถนนนะตรงไหน
เจอละ
เธอทำไมเธอไม่เจอเรา ทำไมเธอไม่เจอเราเราไม่เข้าใจเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรเนี่ยในที่สุดเราก็เจอห้องสักที
กูร้อนมากเลยนะรู้เปล่า <laughs>
อ๋อแต่ไหนกัน
เย้ว่ะ
ไอ้เธอ เป็นบทลงโทษที่เธอไม่ยอมไปไทยสักที
เธอเธอไม่ไปกับเราอ่ะ
ขำแห้ง
ไปยังคะ
เออเออแบบแบบ
ยังยังเอากำลังลีลาอยู่ป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นเรา
เอาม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 าทำอะไรกันเนี่ย
มากินทุเรียนเธอเนี่ย
มากินเหรอลูก
ตอนแรกสภาพชุดเราตอนมาก็ดีๆอยู่นะ แต่ น้องเขาอ่ะทำน้ำเปล่าหกใส่เป้าเลยเว้ย สุดท้ายเราก็เลยทนไม่ไหวก็เลยแบบ เออถอดกางเกงแม่งเลย มันก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้
ทำอะไร
นี่เท่านี้ค่ะ
ถ่ายคลิปไง
แต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอไม่ยอมไม่มีอะไร
เจ้าเจ้าบ้านเรากลัวจริงเจ้าบ้านเรากลัวทุกคน
เกินไป
แค่หยอกแค่หยอก
แล้วเราก็แกล้งเขายังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะ เราจะแกล้งเขาโดยวิธีที่สองบ้าง คือเขาพยายามจะเดินออกห่างเราตลอดเวลาเลยอะเราก็เลยแกล้งเขาแบบนี้
ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
วิดีโอเอาจัด
เมื่อเจอเธอได้ฝัน
สักรอบสิ
แสงจันทร์นั้นสดใส
วิดีโอ
ห่างไกลยังเฝ้ารอ
เกม
ใกล้กับฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ยิ่งทำให้คิดถึงเธอ อย่าร้องไห้สิ
นิ่งๆเออ
เออนิ่งๆสติเข้าใจปะ
อ่าสติ พี่ต้องการอะไร
อืมใช่
เออต้องการอะไร พี่ต้องการอะไร
ต้องการที่มึงนิ่งไว้
กูนิ่งแล้วเนี่ย
เราต้องนิ่งก่อนเร็วๆ
อืมเดี๋ยวนั่งดีๆนั่งดีๆเออ นั่งดีๆสิพี่เออ
เนี่ยมึงทำยังไงพี่เปียกแล้วมึงยังมา เก่ง
โอ้ขอบอกก่อนนะว่า คือต่อไปเนี้ยเนี่ยมันจะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า น้องเขาเนี่ยเป็นคนที่หวงที่นอนมากๆเลย ไม่อยากให้ใครยุ่งกับที่นอนเขา ซึ่งอีเพก็โดนเอ็ดไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ว่าหยกก็เล่นไม่เลิกอะนะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะคะทุกคน
บิงเบิงโซอะไรไม่ไปอะไรใช่ไหมไม่รอคนนั้นมาไง
ไม่ขับอย่างเดียว กูนี่นอนกูนี่ โอ๊ยแสบ เดี๋ยวไม่ยอมหมดแล้ว ลุงมาดูนะ
คิดไปเอง ห้องเย็นขนาดนี้ยังบ่นว่าร้อนอีกเราอะ
กูร้องจนไปเปิดแอร์แล้วค่ะพี่ขาพี่
แอร์เปิดแอร์เปิดแล้วไอ้สัตว์
พี่ ปล่อยกูกูจะเปิดแอร์
แอร์มันเปิดแล้ว
มันไม่เย็น
มันเปิดแล้วลูก
โอ้
มันต้องแรงเยอะขนาดไหนวะถามจริง ถามใจดู
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวช่วยพี่เดี๋ยวช่วยพี่เดี๋ยวช่วย
เนี่ย นั่งเลย
พอแล้ว
หมายถึงว่าพอที่จะเลิกสตอรี่ยัง
ร้อนแล้วเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย
อย่าขัดขืนดิ
เดี๋ยวใจเย็นดีเราอะ
จะลบคลิปตะกี้ออกถ่ายหน้า
ร้อนแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ไม่คือมันจะไม่ร้อนเลย
คือเธออยู่ห้องแอร์
ถ้ามึงไม่ถึงกูลงจากเตียง เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยน้องน้องหมีอยู่ไหนนะ
น้องหมีอยู่กับพี่เขา
อ๋อเหรอ
เหมือนอากาศยทานมากไม่มีใครสนใจ เฮ้ยกระจกเว้ยกระจกระวัง
ฉันโดนไล่ออกจากห้อง
เฮ้ยเจ้าบ้านนะขนาดนี้ไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ไป ไม่ฉันจะไป
ไม่ทันแล้วอ่ะ ไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยจะดูตีเลยเหรอ
จะออก เฮ้ยกีไปช่วยเขาดิ ไปช่วยดิไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บห้องก่อน
สี่ปีแล้วนะเพื่อนไม่จากบางมึงมันเพื่อนแล้ว
เอาไม่ได้ค่ะ จังหวะนี้
กูแล้วกูไปไปทำอะไรวะ ไปเอาไม้ อันนี้ถูกกฎหมาย
เราจะกลับแล้วเหมียว เหมียว
ตัวเมียเหรอโอ้โหใหญ่ใหญ่
เห
ขายได้ยังไงคันโคตรใหญ่
ตัวอ้วนจังเลยเราอ่ะ
โคตรใหญ่อะมึง
ตัวอ้วนจังเลย ตัวเราอ้วนจังเลยเราอ่ะอ้วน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 
มึงเรียกแมวอ้วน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 
นั่นไง
ฉี่มันไหมพอได้ได้ ได้ค่ะ
เรารู้แล้วตัวเธอ แม้เรามันหายไปกับหยกนั่นเอง เออไม่ต้องหาแล้ว บ๊ายบุย แล้วจะมาเยี่ยมบ่อยๆค่ะแล้วนะ จำคำเธอไว้ดีๆนะ เหมียว เหมียวไปกับเราเปล่า ไปกับเราเปล่าเหมียว น่ารักเดินผ่านวัดจ้า คือน้องจะพาเรามาหาอะไรกินไว้แกก็คือรามิงซูแต่ต้องเดินผ่านตลาดสด คือแบบ <laughs> ทุกคนดูสิเนะ ตอนนี้เดินผ่านวังอยู่ทุกคน ก็กำลังจะไปถึงแล้วน่าจะอีกยาวไกลอยู่พอดี ผู้ห่วงวิกของเขายกผู้ห่วงวิกของเขา ยกผู้ห่วงวิกของเขา
บลูเบอร์รี่ส้มช็อกโกแลต ช็อกโกแลตตัดออกเลยฉันไม่กินช็อกโกแลต ฉันชอบนะช็อกโกแลตฉันกินค่ะเสีย
แล้วก็ไปกินบิงซูกับไอ้ไนท์มาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาที่ห้างมาแวะซื้อของแล้วก็กินข้าวเย็น
มากินข้าวที่ซีเลอร์จ้า โอ้โหดูเป็นโฮโลกิที่ดีมาก เนาะ
ไปก็ได้ปะ รู้สึกดี เปิดใจเปิดเพลงก่อนใจ
จบ vlog แล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้เอากล้องใหญ่มาถ่ายเพราะว่ากล้องใหญ่พอเวลาถ่ายแล้วแบบมันมืดมากเลย แต่อันนี้ก็ถือว่ามันเบลอๆแหละเห็นปะ มันมันจะแตกๆหน่อยแต่ว่ามันก็ดูดีกว่าใช้กล้องใหญ่ถ่ายก็ไว้เจอกัน vlog หน้านะจ๊ะ See you again, goodbye. See you later.